สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำนะคะ กล้อง Total Station นะคะ ยี่ห้อ Sokkia ค่ะ รุ่น เซต หก เอฟ นะคะ ค่ะ ตัวนี้นะคะกำลังขยายนะคะจะอยู่ที่ สามสิบ เท่าค่ะ สามารถยิงปริซึมได้นะคะที่ แปดร้อย เมตรค่ะ ค่ะ ตัวนี้นะคะจะมีโปรแกรม อาร์ อี เอ็ม นะคะ เอ็ม แอล เอ็ม แล้วก็ เอส โอ นะคะ หรือว่า Coordinate ค่ะ ค่ะ ความละเอียดนะคะจะอยู่ที่ ห้า ฟิลิปดาค่ะ ตัวนี้นะคะราคาจะอยู่ที่ สามหมื่น บาทนะคะ พร้อมอุปกรณ์ขาตั้งกล้องนะคะ เป้าปริซึมพร้อมโพลนะคะ หนึ่งชุดค่ะ แบตเตอรี่นะคะ หนึ่งก้อนนะคะ พร้อมที่ชาร์จค่ะ ค่ะ สินค้าตัวนี้นะคะจะรับประกัน หก เดือนนะคะ ฟรี calibrate หนึ่งครั้งค่ะ ค่ะ มาดูส่วนประกอบของตัวกล้องนะคะ ส่วนประกอบของตัวกล้องก็จะมีหน้าจอนะคะ ตัวนี้จะมีหน้าจอหนึ่งหน้าจอค่ะ จะมีปุ่มการใช้งานนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวล็อกตัวกล้องค่ะ ตัวล็อกเลนส์กระดกนะคะ ตัวนี้จะเป็นเลนส์สองเส้นสายใยค่ะ เลนส์หยาบนะคะ ตัวนี้จะเป็นใช้เป็นเลนส์สองหมุดนะคะ ปรับโฟกัสค่ะ ลูกน้ำฟองยาวนะคะ แล้วก็จะมีลูกน้ำฟองกลมค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นฟุตสกรูนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาชมสินค้าได้ที่โชว์รูม พีนัมเบอร์วัน นะคะ ร้านของเราจะตั้งอยู่ในโครงการบิโซ่ค่ะ ซอยบางนาตราด ยี่สิบสาม หรือว่าโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์สาม สี่ห้าสี่สอง ค่ะ